ร้านกาแฟในเชียงใหม่เยอะก็จริง ในเมืองไทยเยอะมาก แต่ก่อนหน้าเนี่ยมันไม่มีแบรนด์ไหนที่คนนอกประเทศไทยรู้จักแบรนด์กาแฟไทยจริงๆจังๆทั้งที่แบรนด์ไทยเป็นแบรนด์กาแฟที่ดีมากๆหลายเจ้า เราอยากเอาเม็ดกาแฟไทยหรือแบรนด์กาแฟไทยออกไปสู่ตลาดเมืองนอกให้ได้ เราอยากไปตั้งข้างๆสตาร์บัคเพื่อเป็นตัววัดว่าแบรนด์เราแข็งพอไหม เพราะว่าสตาร์บัคเป็นแบรนด์เดียวในโลกที่สามารถไปตั้งได้ทั่วทั้งโลก ซึ่งถ้าเราสามารถไปตั้งข้างเขาได้ แล้วยังเรายังอยู่ได้ เป้าหมายสูงสุดคือการทำเม็ดกาแฟไทยและร้านกาแฟของไทยให้คนทั่วโลกได้รู้จัก อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดครับผม สวัสดีครับ ชื่อจริงชื่อธนิต สุวรรณินนะครับ ชื่อเล่นชื่อต่อนะครับ บาริโซเรามีทั้งหมด แปด สาขานะครับ มี เจ็ด สาขาอยู่ในเชียงใหม่ แล้วก็ หนึ่ง สาขาที่ศรีราชา นอกนั้นเราก็จะมีแบรนด์กาแฟอีก สาม แบรนด์ก็คือ ทานสิบ นัมเบอร์ เอท นะครับ หนึ่ง สาขา Blue Coffee หนึ่ง สาขา แล้วก็มี Component ที่เป็นตัว High End ของกาแฟเราที่เป็น Slow Bar เท่านั้นอีกหนึ่งสาขาใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวพฤศจิกายนนี้จะมีเปิดเพิ่มอีกหนึ่งสาขา เป็นแบรนด์ใหม่จริงๆต้องบอกว่าจริงๆเป็นคนชอบแต่งร้านนะครับ เริ่มต้นจริงๆเราก็ไม่ได้มีความคิดว่าจะต้องแต่งเป็นแบบไหน ส่วนใหญ่ก็หนึ่งน่าจะมาจากต่างประเทศส่วนหนึ่ง แล้วก็มาจากความชอบตัวเองเป็นหลักเลยที่ว่าตอนนี้เรากำลังอินกับแนวไหน จริงๆต้องบอกว่าอย่างสาขาเอเชียนเนี่ย สาขาล่าสุดเป็นสาขาที่เรารู้สึกแค่ว่าญี่ปุ่นจีนเกาหลีไทยเนี่ยจริงๆมันมีความคล้ายคลึงกันมาก แล้วเป็นสิ่งที่คนไทยใช้ชีวิตอยู่กับมันมาโดยตลอด เราก็เลยเกิดความรู้สึกอยากลองเอามันมาผสมผสานกับความเป็นไทยอย่างทานสิบ Number เอท ก็เหมือนกันก็จะดูเป็นแนวญี่ปุ่นโมเดิร์นนะครับ พอเราก็รู้สึกว่าในเมื่อเราเข้าไปในซอยเรารู้สึกว่ามันมีความเป็นเมืองได้ เราก็เลยเลือกที่จะทำให้มันเป็นเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างริมปิงเองก็ตามริมปิงจะเป็นแนวสัจจวัสดุแนวแบบที่ใช้พื้นผิวปูนซีเมนต์จริงใช้ไม้ แล้วก็มีหญ้ามีอะไรที่เรารู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติ ซึ่งก็เข้ากับบรรยากาศของริมปิงเรามีความคิดที่จะตกแต่งให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามความชอบของตัวเอง แต่อย่างที่บอกสิ่งเดียวที่สำคัญคือเราเน้นความสวยของวัสดุ เราอยากให้สวยด้วยความที่คนมองแล้วมันสวยมากกว่าที่เราจะไปประดิษฐ์มันอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลย ทำธุรกิจมาในแง่ของร้านกาแฟและขนมน่าจะอยู่ประมาณ สิบสาม ปีกว่า ใช่ครับ สิบสาม ปีกว่าที่ทำมาเราก็เจอปัญหาเยอะต้องบอกว่าเริ่มต้นเราทำในแง่ของบริษัทก่อน เมื่อก่อนที่บ้านเราทำบริษัททัวร์ การบริหารคนก็จะเป็นแบบนึง เราใช้ระบบนึงกับพวกออฟฟิศกับอีกแบบนึงกับงานบริการที่มันเป็นคาเฟ่หรือเป็นอาหารมันใช้เหมือนกันไม่ได้ ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่เราค่อยๆเรียนรู้ หนักที่สุดก็คงเป็นโควิดเนี่ยแหละครับที่เรามีพนักงานน่าจะอยู่ประมาณร้อยกว่าคน เราพยายามที่จะลดราคาเพื่อชนกับหลายๆเจ้า หรือว่าสู้กับเศรษฐกิจที่มันไม่ดี เพราะเรามองว่าคนก็น่าจะต้องการของที่คุ้มค่า แต่พอถึงจุดหนึ่งเรามานั่งมองว่าเรามีจุดแข็งเรื่องอะไร ซึ่งหลังจากเรามองเรารู้สึกว่าคุณภาพกาแฟเราดี เรามีกาแฟที่หลากหลาย พอมันมีกาแฟที่หลากหลาย แล้วทำไมเราต้องไปลดราคา ทำไมเราไม่คงราคาเดิม แต่เพิ่มคุณภาพกาแฟให้ดีขึ้น ให้เขารู้สึกว่าโอเคเขาสามารถหาไม่ได้ในราคาขนาดนี้ ซึ่งอันนี้คือการแก้ปัญหาในช่วงเวลาต่างๆ ซึ่งถามว่า มันยากไหม อาจจะเพราะว่าเราชอบในจุดนี้ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมาก เพราะเราเป็นคนคิดเสมอว่าทุกธุรกิจอ่ะ มันมีปัญหาแหละ แต่คุณเจอทางออกไหม ถ้าคุณได้ชอบในธุรกิจนั้นจริงๆ แล้วคุณมีเวลาให้กับมัน ทางออกมันมีอยู่หมดทุกธุรกิจอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าคุณจะเจอมันไหม อันนี้สำคัญครับ The Baristro เนี่ยถูกสร้างมาเมื่อ หก ปีก่อนโดยที่เรามีความรู้สึกว่าร้านกาแฟในเชียงใหม่เยอะก็จริง ในเมืองไทยเยอะมาก แต่ก่อนหน้าเนี่ยมันไม่มีแบรนด์ไหนที่คนนอกประเทศไทยรู้จักแบรนด์กาแฟไทยจริงๆจังๆทั้งที่แบรนด์ไทยเป็นแบรนด์กาแฟที่ดีมากๆหลายเจ้า มันก็เลยกลายเป็นเป้าหมายเล็กๆในใจลึกๆว่าเราอยากเอาเม็ดกาแฟไทยหรือแบรนด์กาแฟไทยออกไปสู่ตลาดเมืองนอกให้ได้ ว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนเล่น Instagram อยู่แล้วนะครับหรือดูใน Facebook อะไรเนี่ยมันจะมี ห้าสิบ Cafe in the world แต่แทบไม่เคยมีร้านกาแฟไทยหรือคนไทยเข้าไปติดในนั้นเลย ถามว่ามันเลยเป็นจุดหนึ่งที่เราคาดหวังลึกๆ Baristro เราตั้งไว้อยู่แล้วว่าเราจะมี เก้า สาขาในเมืองไทย หลังจากนั้นเราอยากไปเปิดที่ต่างประเทศ นะครับ โดยที่สาขาที่แปดเนี่ยเป็นสาขาที่เราจงใจสร้างให้ใหญ่ที่สุด เพื่อจะทำ branding ให้แข็งที่สุด แล้วก็อย่างที่บอกพอสาขาที่เก้าเราอยากไปตั้งข้างๆ Starbucks เพื่อเป็นตัววัดว่าแบรนด์เราแข็งพอไหม เพราะว่า Starbucks เป็นแบรนด์เดียวในโลกที่สามารถไปตั้งได้ทั่วทั้งโลก ซึ่งถ้าเราสามารถไปตั้งข้างเขาได้ แล้วยังเรายังอยู่ได้ เป้าหมายสูงสุดคือการทำเม็ดกาแฟไทยและร้านกาแฟของไทยให้คนทั่วโลกได้รู้จัก อันนี้คือเป้าหมายสูงสุด